ฟนเก่าหลบไปแฟนใหม่มาถึงแล้ว
ไอ้ป้อนอะไรอ่ะ
จะมีแฟนทั้งทีก็ต้องมีให้ดีไปเลย อย่างรอบนี้ที่ได้ไปจุ่มมา นี่เลยพี่ไผ่ Ultra Pro Max รุ่น Limited Edition Made in Thailand แดนร้อยเอ็ดด้วยฟังก์ชันที่ครบหลากหลาย จ่ายเงินให้เปิ้ลใช้ได้เดือนละ ห้า ล้าน งานการเปิ้ลก็ไม่ต้องทำ เอาอะไรมาไม่คุ้ม แกะตรงไหนนะ ตรงนี้เลยละกันออกมาค่ะโหรุ่นนี้เลิกอุ๊ย มีคู่มือการใช้พี่ไผ่ด้วย เรามาดูกันหน่อยดีกว่า วิธีปลุกพี่ไผ่ twerk ใส่สามที มันดูแปลกๆนะ แต่ก็ลองดูหน่อยละกัน มา ลองดู ดึก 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 ออกมายังนะ ออกมายังนะ ว้าว ออกมาแล้วพี่ไผ่ของฉัน
สวัสดีที่รักของพี่ ถ้า twerk ตะกี้โดนใจพี่มากเลย เอาไปเลย สามสิบล้านบาท
ให้หนูขนาดนี้เลยเหรอ คนเก่ายังให้หนูไม่เท่านี้เลย น่ารักจริงๆเลยคุณนะ รักพี่ไผ่นะคะ
ถ้าบอกรักพี่เอาไปเลยคำละ หนึ่งพัน บาท
ป๊าดรวยแท้รุ่นนี้ไม่ได้ผลิตออกมาบ่อยๆนะ รู้เงี้ยจุ่มมานานแล้ว รักนะรักนะรัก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 
เปิ้ลนั่นใครอ่ะทำไมมันหน้าเหมือนฉันจัง แกเอาแฟนฉันกลับคืนมาเดี๋ยวนี้นะ
พี่ไผ่หนีเร็วหนีเร็วเร็วเดินเร็วเร็วจริงเหรอไปหนีหนี
ไป